มันแซ่บแล้วกัน
นี่คือตามกติกาเลยครับก็คือว่าคนที่ได้เล่นก็คือได้กินส่วนคนดูทีมงานครับพี่ซุปขอชุดใหญ่ให้ครูเงาะหน่อยครับ
ไปไหนแล้ว
อันนี้คือคนไม่ได้เล่นไงก็มีอะไรเราก็ใส่ให้มาครับมา อันนี้ของครูเงาะนะ
ขอให้พี่ซุปมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ
คุณซุปฮะ
ครับ
Ten Fight Ten ไหม Ten Fight Ten ไหม
2-1ไหม
เอาไหมล่ะ
หอย หอยไม่เรียกว่าคุณแล้วเรียกว่าซุป 2-1ไหม หอยบนที่ล่าง
กรรมการอยากชิมยำของน้องไหมครับ
อยาก
สิครับ
เล่นเกมนิดนึงนะครับ
เอาอีกแล้ว
เกมเนี่ยทีมงานบอกว่ากรรมการที่จะเล่นเกมนี้ได้ต้องมี2คนต้องเป็นสกีบกพี่เห็นสมควรว่าครูไม่ควรออกมา ให้ผู้ใหญ่2คนเขาออกมาเล่นเกม
ไป
นะ
ผมจะสู้เพื่อครู
ตรงนี้คืออุปกรณ์เครื่องยำ แต่ตรงนั้นจะมีวัตถุดิบ มีเวลา60 วินาทีนะพี่
เข้าไปลึกๆเข้าไป
ในการหยิบวัตถุดิบ
จ้ะ
ผมขอพี่ป๋องพี่หอยช่วยหันหลังก่อนเลยพี่
หันหลัง
หันหลังก่อนเดี๋ยวผมจะหยิบวัตถุดิบขึ้นมาไม่อยากให้พี่เห็นพร้อมนะครับทีมงานครับวัตถุดิบขึ้นมาได้ครับ โอ้โห
อะไรวะ
ครูเห็นแล้วนะครูเห็นแล้วนะ
ครู
เห็นแล้ว
ครูเป็นไงครู
เลือกมาแบบ ของดีๆเลยนะ
หันกลับมาได้แล้วพี่หันกลับมาได้แล้วครับ กติกาคือหยิบได้ทีละ1จานนะครับหยิบเกิน1ไม่ได้แล้วก็มีเวลา60 วินาทีได้แค่ไหนยำแค่นั้นพี่ คือของดีๆเยอะแต่ได้แค่ไหนยำแค่นั้นพร้อม ไปครับ
ขวา
ไป
ขวาซ้าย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 
ขวัญมารอที่ได้ลูก
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
หยิบเลย
กุ้งกุ้งก่อนกุ้ง
ไม่เอาเจ้าปู
กุ้งอย่างนั้นไปเลยไปเลยไปต่อไปไม่ใช่ เดี๋ยวขวา
ขวา
ซ้ายขวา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 ซ้ายไป
ซ้าย
วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหม
วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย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 
พี่เดี๋ยวจะไม่ทันผมช่วยก่อนผมช่วยก่อน
ไป
ปู พี่เราเดี๋ยวไม่ทันพี่เร็วหน่อยพี่เร็วหน่อย
อ้อมข้างหน้าอ้อมข้างหน้าอ้อมข้างหน้ารีบเลย
โค้งเลย
อ้อมข้างหน้าเร็ว
เอากุ้ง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 
ไปแล้ว
เร็วหน่อยพี่เร็วหน่อย
ขวา
เร็วหน่อยพี่
ซ้าย
12 วิ
เอาไปมาขวานะขวาขวาขวา
6
ขวาขวาซ้าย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 
1
ขวาซ้าย
ไม่ทันพี่หมดเวลา
อาจารย์ที่พี่
นี่วางอยู่
มันหมดเวลาก่อน
วางอยู่
มันหมดเวลาแล้ว
อะไรนะ
ผมถามทีมงานเนี่ยพี่ดูทีมงานผมดิ
ไปดูอะไรนะ อันเดียว
ไม่แถมหน่อยล่ะ
ใจทำด้วยอะไร
ทำไมฉันฝากความหวังไว้กับคนของ
ไม่เอา
คนนี้ด้วย
พี่ขอบคุณพี่มากครับ เดี๋ยว
เอาออกได้แล้ว
พี่ป๋อง พี่จะถือกลับไปเลยเหรอ ขอบคุณพี่ป๋องกับพี่หอยครับ
แค่อย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเรายำตรงกลางเวทีจะได้เห็นชัดๆที่เห็นอยู่ตรงนี้น่าจะมีมะม่วงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มีนี่คืออันนี้คืออะไรลูก
พริกจินดาปะคะ
พริกจินดาเหรอลูกโอ้โหนั่นเนี่ยลูก
พริกแห้งค่ะ
พริกแห้งหอมแดง
ผักชีฝรั่ง
ผักชีมะนาวน้ำปลาอันนี้อะไรลูก
น้ำเชื่อมค่ะ
น้ำเชื่อม ข้าวโพดและที่เด็ดปลาร้าครับ ครูครับเนื่องจากครูไม่ได้เป็นคนมาร่วมเกมด้วยครูต้องให้พี่สองคนเขาเป็นคนบอกรสชาตินะครับว่าอยากจะได้อะไรนะครับพี่หอยกับพี่ป๋องอยากได้แนวไหนครับ
ผมก็แซ่บๆเนาะ
เผ็ดหวาน
เผ็ดหวานลูกอ่ะเชิญลูก
แถมกุ้งหน่อยไม่ได้
ไม่แถมกุ้งแถมอะไรซะหน่อย
ตามกติกาพี่ตามกติกา
โอ้ยน่า
น้ำเชื่อมนี่มีมะขามมาด้วยไหมลูกเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
เลยนะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บเคี่ยวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ จะทำยำอร่อยกว่าน้ำตาลทราย
ลุงหอยกินปลาร้าไหมคะ
จัดมาสิลูก
พี่ป๋องปลาร้าได้ใช่ไหมครับ
พอได้ครับ
นั่นแหละครับ
แต่ถ้าเขาน่าจะแถมกุ้งซะหน่อยเขาไม่แถมกุ้ง
พี่ช้าไงพี่อึดอัดอึดอัดกัน
มัวแต่คุยกันอยู่นะ
เอาละครับแหมวัตถุดิบมาแล้ว
เสริมกุ้งไปนิดนึงนะกุ้ง4 ตัวเอง
พี่
ทำไมเราเข้าใจร้ายนะ
เดี๋ยวต้องแบ่งกันนะพี่ตรงนี้ตามความสามารถเลยนะพี่มาจานเดียวก็ได้อย่างเดียวครับ
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะทำไมมันมีจานแค่2 จานล่ะคะ
เขาก็
เรื่องราวมันอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
เรื่องราวมันอยู่ตรงที่เขาจะให้คนที่ไปเล่นเกมน่ะ ได้ชิม
เรื่องมันอยู่ตรงนี้แหละครับครูคนไหนทำงานก็ได้กินนะครับเห็นไหมครับมีคนนั่งเฉยๆอะไรจะมากินของคนอื่น
ใช่
พี่ซุปต้องขอช้อนให้กรรมการสองท่านนะครับ
โอ้ย
ยำด้วย
ทำไมเขาไล่กับเราอย่างนี้อ่ะ
เขาร้ายอ่ะ
นี่คือยำปูม้าครับยำปูม้า
ผมก็อยากจะให้ครูนะแต่มันตามกติกา
ยำปูม้ายำปูม้า
เราเล่นได้นะ สกีบอก
คือผมต้องอธิบายอย่างนี้เดี๋ยวให้สองท่านชิมก่อนชิมแล้วบอกครูเงาะหน่อยเป็นยังไงฮะ
โทษนะ
ชิมเครื่องเคียงก่อนนะ
ดื่มน้ำ
เดี๋ยวครู เดี๋ยวไอ้ที่ครูพกมานี่เอามากินหรือเอามาอาบ
ดื่มให้มันแบบกลืนๆไปกับน้ำลายอ่ะ
อุ้ยน้ำตาคอด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมกินเครื่องก่อนกินเครื่องก่อน
เนี่ยกินนะ
โอ้กินน้ำปลาร้าเขานัวมากอ่ะ
เด่นจัดมากอ่ะ
ไม่หรอกถ้ามันได้ปลาหมึกมันได้กุ้งมาอีกสักหน่อยพี่หอย
เอาเหอะกินเหอะมีก็กินเข้าไป
รสชาติพี่หอยบอกคุณหน่อยรสชาติเป็นไง
รสชาตินัวมากเผ็ดหวานกำลังดีเปรี้ยวนิดหน่อยแต่บอกเลยว่า
ครับ
สุดยอดอ่ะ
ครับ
นี่ไม่เคยรู้สึกสงสารตัวเองขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
ของเป็นไงรสชาติ
รสชาติดีหอมสะอาดอร่อย
ผมใช้คำว่ามันแซ่บแล้วกันอ่ะ มันแซ่บแล้วกัน
นี่คือตามกติกาเลยครับก็คือว่า ได้แค่ปูม้าก็ยำปูม้าแล้วคนที่ได้เล่นก็คือได้กินส่วนคนดูทีมงานครับพี่ซุปขอชุดใหญ่ให้คุณง้อหน่อยครับ อันนี้คือคนไม่ได้เล่นไงก็มีอะไรเราก็ใส่ให้มาครับมา อันนี้ของคุณง้อนะ
ขอให้พี่ซุปมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ
คุณซุปฮะ
ครับ
Ten Fight Ten ไหม Ten Fight Ten ไหม
2-1ไหม
เอาไหมล่ะ
หอย หอยไม่เรียกว่าคุณแล้วเรียกว่าซุป ซุป
มันเป็น Ten Fight Ten เลยอ่ะ
ซุป 2-1ไหม
เอาโอ้ผมก็ภูมิใจนะว่าพวกผมได้กินยำไอคนที่ไม่ได้ทำอะไรนี่ดูเครื่องเยอะ
พี่ก็ตามกติกาไงใครลงแรงก็ได้กินตามที่ตัวเองทำส่วนใครไม่ได้ลงแรงก็กินทั้งหมดที่เหลืออยู่
Ten Fight Ten ไหม
ซุป 2-1ไหม หอยบนที่ล่างเอาไหม
เอามาคุณเปิดเดี๋ยวผมปิดเอง
พี่มาดูก็แล้วกันว่าครูได้กินอะไรบ้าง นี่มีอะไรบ้างลูกแซลมอน
แซลมอนปู
แซลมอนครูได้ไหมครับ
อุ้ยได้ค่ะ
แซลมอนได้นะครับมีปลาหมึกมีกุ้งมีปูเหลือด้วยมีปูด้วยแล้วก็อันนี้อะไรลูก
หอยขี้นกค่ะ
หอยขี้นก อันนี้คือหมูยอทั้งหมดนี้นะครับครูนะครับของครู
ขอบคุณค่ะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครูสะดวกแนวไหนครับครูรสชาติอะไรเด่นครับ
แซ่บมาเลยลูก
แซ่บเลยลูกแซ่บเลย
แซ่บมาเลย
ปลาร้าได้ไหมคะ
จัดมาเลยลูก
เชิญลูกมา
แล้วมีหอยขี้นกด้วยอ่ะ
โอ้โหใส่หมดเลยอ่ะ
คล้ายๆนี่นะยำรวมมิตรนะของครูนะ
อันนี้คือครบเลยของครูที่ทะเลครบ โอ้ยปู มีปู แซลมอนแซลมอน
เทไม่ต้องแรงก็ได้
สาดลงมาเลยลูก
หมึก
โอ้ยปลาหมึก
โอ้ย
ดู
นุ่ม
หอยอะไรอ่ะ
หอยขี้นกค่ะ
หอยขี้นก
โอ้ยมา
เนี้ยอยากลองชิมหอยขี้นกอ่ะ
โอ้ยทำไมใส่หมดเลยอ่ะ ดูกุ้งดิ
เดี๋ยวพี่ดูน้องคลุกดูน้องคลุก
เด้งๆเลยอ่ะ
ระวังกุ้งหก
ชามจะพอไหมนะ
ไป Ten Fight Ten
ช่วย Ten Fight Ten เลยแสดงว่า เคืองมากเคืองสุดๆเอางี้ไหมล่ะ
ถึงขั้นไม่เรียกว่าคุณซุป
Ten Fight Ten โอเคเลย พี่ป๋องพี่หอยเจอกันใครชนะได้กินจานนี้
โอ้ค่าฟันยางยังไม่อยู่เลยยา เออใส่ไม่ได้หรอกอุ้ยใส่พอหรอกลูก โอ้โหน่ากินมากถ้าสมมติจานนี้คิดเงินอ่ะ
ชามนี้กี่บาทลูกถ้าเราขายมันคิดว่ากี่บาท
150ค่ะ
150เองเหรอ
ถูกไปนะ
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ถูกไปนะ
ทีมงานถามคุณแม่หน่อยสิชามนี้กี่บาท
ถูกไปนะ
พี่ซุปขอช้อนให้คุณง้อหน่อยครับ
มี300อ่ะ มี300มันกุ้งมีปลาหมึกด้วยนะ
ใช่ใช่
150จริงแม่ยืนยัน
เฮ้ย
ทีมงานครับพี่ซุปขอช้อนกลางหน่อยเดี๋ยวแบ่งให้พี่ป๋องพี่หอยด้วย
ไม่เอาเขาไม่เอา
เอามา5ช้อนเนี่ย5ช้อนตักก็มาช้อน
โอ้ครูไม่หมดหรอก
มาง้อตักให้ก่อนไหม
ให้ครูตักให้พี่
กุ้งมาละกุ้ง
ปลาหมึกกุ้งผมชอบกินกุ้งปลาหมึก
สุดยอดนะพี่ ท่านครับยำสูตรคุณแม่ของน้องขวัญเป็นไงครับ
สุดยอดค่ะ
อร่อย อร่อยจริงครับเชิญครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ